大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเหล่าซือ Somsom กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือจะมาทบทวนคำศัพท์ในบทที่ 4 食物 อาหารกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเรื่องอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทบทวนคำศัพท์กันเลยค่ะ 蛋糕 蛋糕 แปลว่าขนมเค้กนะคะ 牛奶 牛奶 นมวัว 面包 面包 ขนมปัง ต่อมาเพิ่มคำว่า 饼干 เข้าไปนะคะ 饼干 饼干 คุกกี้ 米米饭 面面条 งำงำ 肉菜 蛋汤 อีกรอบนึงนะคะ 肉菜 蛋汤 ก็ท่อนต่อมาคือ 喝水 喝水 แปลว่าดื่มน้ำนะคะ 水 แปลว่าน้ำ 喝 แปลว่าดื่มนะคะ 喝 แปลว่าดื่ม 水 แปลว่าน้ำ 喝水 喝水 ร้องสองรอบนะคะ 喝水 喝水 我吃饱 我吃饱 แปลว่า อิ่มแล้วนะคะ ฉันอิ่มแล้ว 我吃饱你喜欢吃什么你喜欢吃什么 แปลว่า คุณชอบกินอะไร หรือเธอชอบกินอะไรนะ เธอชอบกินอะไรนะคะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าเวลาตอบจะตอบประโยคนี้ว่าอย่างไรนะคะ 我喜欢 我喜欢吃 我喜欢吃 ตามด้วยอาหารที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ คำศัพท์อาหารของเราเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้คือคุกกี้นะคะ ฉันชอบกินคุกกี้ ภาษาจีนพูดว่า 我喜欢吃 冰冰饼干 饼干 我喜欢吃饼干 我喜欢吃饼干 รูปถัดมานะคะ เขาทานบะหมี่นะคะ ชอบทานบะหมี่มากเลย ภาษาจีนพูดว่า 我喜欢吃 我喜欢吃面条 我喜欢吃面条 ฉันชอบกินบะหมี่ค่ะ ต่อมา ฉันชอบกิน 我喜欢吃 ในรูปคือ 面包 นะคะ 我喜欢吃面包 我喜欢吃面包 ฉันชอบกินขนมปังค่ะ ผักภาษาจีนพูดว่า 我喜欢吃菜 我喜欢吃菜 ฉันชอบกินผักนะคะ 我喜欢吃菜 ขนมเค้ก ขนมเค้กภาษาจีนว่าอะไรนะ 蛋糕นะคะ 蛋糕ก็คือ我喜欢吃蛋糕สมมุติเราจะถามว่าคุณชอบดื่มอะไร คุณชอบดื่มอะไร ภาษาจีนก็จะพูดว่า你喜欢喝什么你喜欢喝什么你喜欢喝什么ฉันชอบดื่มนมวัว ก็จะพูดว่า我喜欢喝牛奶我喜欢喝牛奶ฉันชอบดื่มนมค่ะ ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง เฮ้ ต่อมาเราจะไปรูปนี้นะคะ สุยน้ำ ดื่มน้ำภาษาจีนพูดว่าเฮอซุยเฮอซุยวอชื่อเปล่าเฮอซุยเฮอซุยวอชื่อเปล่านะคะ ฉันชอบดื่มน้ำ我喜欢喝水我喜欢喝水ฉันชอบดื่มน้ำค่ะ วันนี้เหล่าซือมีคำศัพท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับหยินเลี่ยวหยินเลี่ยวแปลว่าเครื่องดื่มค่ะหยินเลี่ยวแปลว่าเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มอะไรมาฝากนักเรียนบ้าง ไปเชิญชมกันเลยค่ะ คำศัพท์แรก คำศัพท์แรกคือคำว่าโค้กนะคะ โค้กภาษาจีนว่า可乐可乐可乐แปลว่าโค้กค่ะ คำต่อมาฉา ฉา น้ำชาค่ะ น้ำชาเป็นเครื่องดื่มของคนจีนนะคะ เอาใบชามาผสมกับน้ำร้อนนะคะ ชงแล้วก็ดื่มค่ะ คาเฟ คาเฟ คาเฟแปลว่า กาแฟค่ะ คาเฟ คาเฟ กาแฟค่ะ สังเกตคำว่ากาแฟ คล้ายๆกับคำว่าคาเฟยนะคะ เพราะเรานำคำว่าคาเฟยนะคะ มาที่ประเทศไทย แล้วก็เพี้ยนเป็นคำว่ากาแฟนั่นเองค่ะ ต่อมา น้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้พูดว่า กัวจื้อ กัวจื้อ มาจากคำหน้าค่ะคำว่ากัวสุยกัว แปลว่าผลไม้จำได้ไหมคะ กัวจื้อ แปลว่า น้ำผลไม้ค่ะ คำต่อมานะคะชี่สุยชี่สุยน้ำอัดลมค่ะชี่สุยแปลว่าน้ำอัดลมค่ะ หรือโซดาก็ได้นะคะจำประโยคที่ว่าได้ไหมคะ你喜欢喝什么你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไร หรือเธอชอบดื่มอะไรนะคะ我喜欢喝牛奶我喜欢喝牛奶รูปต่อมาค่ะ 水我喜欢喝水我喜欢喝水ฉันชอบดื่มน้ำค่ะว่าคุณปู่ คุณปู่ภาษาจีนว่าเยเย่นะเยเย่เราเปลี่ยนคำว่าจากหนีเป็นคำว่าเยเย่ได้เลยค่ะเยเย่喝什么爷爷喝什么คุณปู่ดื่มอะไรเยเย่喝什么คุณปู่ดื่มอะไรคำตอบนะคะเยเย่喝茶เยเย่喝茶รูปต่อมาค่ะ妈妈喝什么妈妈喝什么คุณแม่ดื่มอะไรคำตอบก็คือ妈妈喝咖啡妈妈喝咖啡เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อเตรียมมาให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะเป็นหนึ่งครอบครัวนะคะที่เขาชอบดื่มน้ำต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยสิคะว่าคำศัพท์ที่เราซื้อเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นะคะนักเรียนจะจำได้หรือเปล่าเดี๋ยวจำผ่านวิดีโอเลยนะคะไปเชิญชมกันเลยค่ะ
你好，今天让我们一边画画，一边学习饮料的名字。水，水，water。牛奶，牛奶，milk。可乐，可乐，Coke。茶，茶，tea。咖啡，咖啡，coffee。果汁，果汁，juice。汽水，汽水，soda。喝，喝，to drink。
什么？什么？ What？好，下面让我们来练习一下，说说看，家人都喝什么饮料？爷爷喝什么？爷爷喝什么？爷爷喝什么？爷爷喝茶。爷爷喝茶。爷爷喝茶。奶奶喝什么？奶奶喝什么？奶奶喝什么？奶奶喝水。奶奶喝水。奶奶喝水。妈妈喝什么？妈妈喝什么？妈妈喝什么？妈妈喝咖啡。妈妈喝咖啡。妈妈喝咖啡。哥哥喝什么？哥哥喝什么？哥哥喝什么？哥哥喝可乐。哥哥喝可乐。哥哥喝可乐。
姐姐喝什么？姐姐喝什么？姐姐喝什么？姐姐喝汽水。姐姐喝汽水。姐姐喝汽水。
เมื่อเรียนคำศัพท์กันจบแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็จะมีเท่านี้นะคะ เป็นการทบทวนเรื่องอาหารนะคะ ทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็เอาคำศัพท์เนี่ยมาแปลงเป็นประโยคนะคะ ให้เป็นประโยคนั่นเอง เรียงให้เป็นประโยคนะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถไปถามคนจีนได้นะคะ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ลองถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ妈妈喝什么妈妈喝什么爸爸喝什么ได้หมดเลยนะคะ เราสามารถแต่งประโยคแล้วนำไปใช้ได้หมดเลยนะคะ และอย่าลืมจำคำศัพท์ของเราซื้อ อย่าลืมจำเพลงของเราซื้อด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย